สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบผมช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่บ้านหัวหน้าแว่นครับผม ไป ไหนล่ะ
ฮะ
ไหนหัวหน้าใหญ่ไหมล่ะ หัวหน้า ถอนมา เฮ้ย นอนอะอะไร มา ถอน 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 เอ้ย จอมยุทธเด้ <laughs> มาเนี่ย เฮ้ย ขวดน้อยอะ โอ้ย นี่คืออยู่นั่งใต้ต้นไม้เย็น
ก็กินมาม่าแล้วว่าหั่น
กินเยอะ
เหมือนท้องอยู่
ไปป่าเสียดมาไปกินเหล้าสี อาโทรมาวะ นี่คือเหล้าสีได้น้ำพริกเขียว ปวดหัววะ พี่เพชรเนี่ยบวชเลยนะ กี่พรรษาวะ ช่วย บวชเณรครึ่งคืนอ่ะ พี่เพชรอะ บวชเณรเนี่ย ผมเลยผมเขียนไปว่า จะกี่พรรษาเนาะว่า แหม ไป กี่โมงแล้ว คืออยู่นะ โอ้ ข้าวโพดอะ ฝักมาเอฟเลย มา เชียวเลย ไปดูข้าวโพดก่อน ป๊าด ฝัก ครับ มาดูข้าวโพดฝักใหญ่ครับ มีแต่ฝักสวยๆเลย โอ้ ใหญ่แท้วะ ป๊าด ดูครับท่านผู้ชม ดูฝัก มีแต่รุ่นแขนครับ ป๊าด มีแต่ฝักรุ่นแขนนะ โอ้ แหม มีรุ่นแขนเลย มีแต่ฝักใหญ่ๆ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ อันนี้ก็มาขี่รถเล่น มาถอน แหม มีรุ่นแขนเลยเนาะ ป๊าด ใส่กระปุกหัก ถ้ากระปุกต้มนี่ก็เอาไปขายแล้ว ทั้งตัดหญ้าเมื่อเช้าเนี่ย
เราสแกน
ร้อนแล้ว ฝนที่ตกยังไม่นี่ เห็ดโคนออกวะ อ้าว เนาะ ผมว่าเห็ดโคนแหละ กิโล 10 ปวดหัวเลย จวด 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 จวดฟาดบึ้ม โอเคครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ครับ ก็บ๊ายบายครับผม